เสี่ยงพอหรือยังกับการซื้อขายในกลุ่มนะครับ จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ ส่งของแล้วไม่ได้เงิน จะใช้กลางก็ต้องรอ ปัญหาที่จะหมดไปก็คือ safezone.co นั้นแพลตฟอร์มตัวกลางซื้อขายออนไลน์ที่มีระบบคุ้มครองการชำระเงินแบบ Escrow นะครับ ระบบจะปล่อยเงินให้ผู้ขายเมื่อผู้ซื้อได้ยืนยันได้รับสินค้าแล้ว ง่ายๆ ไม่เกิน 5 นาทีเท่านั้นสำหรับแอดมินกลุ่มซื้อขายต่างๆ สตรีมเมอร์ ครีเอเตอร์สามารถสมัครโปรแกรม Safe Partner เพื่อรับรายได้และร่วมสร้าง community ที่ปลอดภัยนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงตัวละคร save จีนที่ตอนนี้มีทั้งหมดนะครับ มีตัวอะไรบ้าง แต่อันนี้เป็นตัวของ beta ของจีนนะ แต่ว่าบางตัวก็มีเข้าแล้ว แต่บางตัวยังไม่เข้านะครับ ก็อ้างอิงเลยก็คือตัวมีคนถามหมีอะบอกว่าพี่หมีครับตอนนี้มีตัวอะไรบ้างที่เข้าในเกมเรียบร้อยแล้วหมีก็เลยไปหาข้อมูลมาให้นะครับ ก็อันนี้ save จีนตอนนี้ก็จะมีในส่วน 2 ตัวละครที่กำลังจะเข้ามาใหม่ก็คือรันงีคุนะครับ แล้วก็งินนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตแปะให้ดูเนาะ นี่งินเป็นมือซ้ายของไอเซนนะครับ อันนี้ตามเนื้อเรื่องก็เรียกว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งเลยนะ ก็น่าจะเป็นรองแค่ไอเซนมั้ง ตัวละครผู้หญิงตัวขวานมใหญ่ๆคือรันเงคุนะครับ ก็เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นรองหัวหน้าหน่วยของอิสึกายะ มีคิดว่าอาจจะเอามาเล่นกับอิสึกายะหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ ปกติตามหลักมันไปไหนไปด้วยกันตามการ์ตูนนะ มีรูปนะครับที่หลุดออกมาตอนนี้ก็เป็นรันเงคุนะครับ เบิ่มที่สุดแล้วล่ะในเรื่องอะ <laughs> เรื่องความสามารถอันนี้ไม่รู้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็น Official ของจีนนะครับ ต่อไปมีตัวละครมาใหม่ของจีนตอนนี้ที่เป็นตัว beta test มีตัวอะไรบ้างที่เข้าแน่นอนนะ ยังไงก็มีแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเข้า global เมื่อไหร่อันนี้ไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูคลิปเลย แต่เป็นคลิปแค่สั้นๆนะ แต่ว่ายืนยันว่ามีแน่ๆนะครับ ตัวแรกก็คือซุยฟงนั่นเองนะครับ จำได้ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า ตัวนางจะเป็นอะไรนะ ชี้ตาผีเสื้อใช่ไหม แล้วก็จิ้มอีกทีก็คือตายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวละครต่อไปเป็นผู้ชายหัวเขียวๆที่มันเคยช่วยอิจิโกะไว้อะตอนที่มาบุกโซไซตี้ช่วงแรก แต่หมีจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะ นี่เป็นตัวละครที่2นะครับ ต่อไปตัวที่3นี่อันนี้โหคนน่าจะชอบกันเยอะเลยคือซาราคิเคนปาจิป่าเคนนั่นเองนะครับ มีแน่นอนนะป่าเคนมีแน่นอน คือจะบอกว่าตัวละครตอนนี้ที่มีบอสในเกมอ่ะ อีกไม่นานเขาก็ทำมาเป็นตัวลงตู้อยู่แล้วครับ อยู่ที่ว่าช้าอยู่ที่ว่าเร็วนะครับ ซึ่งป่าเคนปาจิก็จะเป็นถ้าเราดูการต่อสู้มันก็เหมือนบอสเลยครับ จะมีท่าจับเราแล้วไถแบบป่าแกเถื่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ท่า ultimate ของป๋า ซาราคิเคนปาจิก็คือการถอด ผ้าดันวิญญาณของแกข้างหนึ่งออกนะ ทำให้คือที่ผ่านมาแกสู้แกไม่ได้เอาจริงนะครับ แกกดพลังวิญญาณไว้ เพราะว่าแกบอกว่าถ้าปล่อยออกมานี่ไม่มีใครสู้แกได้แน่ๆนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปตัวสุดท้ายก็คืออูคิโอล่านะครับวันนี้น่าจะมีขวัญใจชอบมาหลายคนอยู่เป็นเอสปาด้านะจำได้อิจิโกะสู้นี่เละเทะมากเลยนะกว่าจะชนะต้องแปลงไปอีกร่างหนึ่งถึงจะชนะได้นะครับ ก็รวบรวมข้อมูลมาให้ดูแล้วกันเผื่อใครที่แบบว่ากำลังรอตัวไหนอยู่คือถ้าเกิดเป็นตัว beta อย่างเงี้ยเป็นของจีนเงี้ยแปลว่ายังไงมีแน่นอนอยู่ที่ว่าเข้าช้าเข้าเร็วของโกบอลนะครับประมาณนี้ คำถามยอดนี้ก็คือ ไอเซนใช่ไหมไอเซนมีหรือเปล่าถ้าเราไปดูที่ด่านมีแน่นอนนะครับเพราะว่าเราสู้ไอเซนมาแล้วนะครับ ไอเซนจะอยู่ที่ด่านไหนวะเนี่ยมีลืมแล้ว อันนี้ปะ อันนี้จะให้ดูความเทพของไอเซนครับ อิจิโกะนี่ไปไม่ถูกเลยนะลุมกันทั้งโซไซตี้ เอาไม่ลงจริงๆครับเจอป่าไอ้นี่เข้าไป ป่าไอเซนนะครับ มีแน่นอน 100% นี่ ไอเซนโซสเกะหัวหน้าหน่วยที่7ที่8นะอันนี้เราลุมมาหลายตัวนะครับมีอาบาไลด้วยนะครับนี่อิจิโกะขอสับก่อนเลยครับทีนี้ดูป่าไอเซนครับเราตีมันเข้าแค่11คือทำอะไรไอเซนไม่ได้เลยครับโอ้โหหลบได้ครับ ไอเซนใจเย็นครับ โอ้โหท่าฟันของแกไงเหมือนหยุดเวลา โอ้โหหลบได้ครับเราพิ้วสักอย่างเฮ้ยโอ้โห เนี่ยแล้วเราเคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วยนะตะกี้หมีกดแล้วเห็นป่ะไอเซนแกเหนือครับ ทำอะไรแกไม่ได้เลยเอาง่ายๆนะครับ โอ้โหดูแกหลบอย่างพิ้วเลย นี่สับเข้าไปไอเซน โดนท่าหยุดวิญญาณ หยุดเวลาเดี๋ยวครับกระเด็นเลยครับอิจิโกะเรา เอาอะไรมึงใช้ให้บังไคหน่อยเร็ว โอ้โหสู้ไม่ได้เลยครับนี่ต้องเจอครับฮิวไม่ใช่ฮิวเลยมันคนละตัวเอ้ยนี่ดู โอ้โหกระเด็นมาซ้ำอีกนี่ไงคิดว่ากลัวเหรอ เลยไอเซนข้าไม่ยอมแกหรอก ท่าเท่ๆอีกแล้ว โอ้โหหลบไม่ได้เลยครับหลบไม่ได้เลยมันหยุดเวลาฟัน นี่นะโอ้โหเลสึกะเทนโชไอเซนมารับนิ้วเดียวครับโอ้โหอิจิโกะนี่ตาค้างเลยครับ มันดีดนิ้วเดียวเท่านั้นกูตายเลย ข้าจะฟันให้ขาดแกไปสองท่อนนะคุราสกิอิจิโกะ แต่ว่าตื้นไปหน่อยเดี๋ยวแหละแม่กูก็ตายแล้วเนี่ย อาบาไลมองไม่เห็นครับ เจ้าได้ตายไปแล้วไงอาบาไลปะโทกันเลยทีเดียว แล้วตรงนี้จะบอกว่าหัวหน้าหน่วยสู้ไอเซนหลายคนมากครับแต่ไม่มีใครสู้กันดีนะป่ายามาโตะไม่ได้มาไม่งั้นไอเซนอาจจะล่วงได้นะครับโอ้ยามาโตะ น่าจะเป็นคนเดียวที่เอาอยู่ ร่างกายขยับไม่ได้ลูเคียจังไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจอะไรอย่างงี้ น้อยเนี่ยไอเซนพวกแกหลอกข้าเหรอนี่ไงพี่หมาเอาจริงแล้วครับ นี่เราเล่นเป็นพี่หมาพี่หมาว่าถึกแล้วย่อเปิดเกาะไอเซนมึงนี่ดาบจิ้มนี่พี่หมากูบุกนะครับแล้วยังไงอ่ะไอเซนถาม เออโอ้โหกระเด็นครับ เฮ้ยเนี่ยเราเคาน์เตอร์มันไปก็เขาสวนมันไม่ได้ด้วยครับแล้วมันจะกูเคาน์เตอร์ไปนี่อย่าสร้างเกาะสู้ครับโอ้พี่หมาสายถึก โอ้โหสร้างโล่เฮ้ยอย่างนี้ต้องรับมือบังไคของข้าไอเซนได้เลยพี่หมานี่ลาหมากวาดก็ให้อุ้ยโอ้โหมันฟันกู นี่ไงเจอ นี่ไงสับเข้าให้เจอดีหน่อยไอเซนเสียบเข้าให้พอมี damage เหมือนกันแต่เลือดมันไม่ลดโอ้โหโดนไอเซนฟันปืนคืนเข้าไปครับมันยืนให้เราฟันแบบหน้าด้านๆเลยครับโอ้โหไม่ไหวว่ะวิธีทำลายที่90ไม่ไหวครับพี่หมาก็ว่าสายถึกก็เอาไม่อยู่นะครับคือเอาง่ายๆตายกันล้างบางนะครับเจอไอเซนเข้าไปนะครับก็ประมาณนี้แหละมีแน่นอนไอเซนแต่อยู่ที่ว่าเขาจะเอาเข้าเร็วเข้าช้านะครับเพราะว่าตัวละคร ที่เป็นบอสมันก็เป็นตัวที่เอาเข้าในตู้อยู่แล้วครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอา skill แปลไทยของอิซึกายะเผื่อใครสนใจนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอิซึกายะเป็นสายดันวิญญาณนะก็คือสายเดียวกับลูเคียสายสีฟ้า ถ้าอยากไปดูรีวิวดูคลิปของหมีได้ search ได้เลยครับมีรีวิวเล่นแบบจัดเต็มไปเลยก็มี skill แช่เยอะมากแล้วก็เวลาแปลงร่างเป็นบังไคเนี่ยอิซึกายะยิงไกลได้ไม่ต้องเข้าไปแลกแบบอิจิโกะนะยิงไกลได้เลยครับแล้ว skill สวยมาก สวยที่สุดในเกมเลยมั้งประมาณนี้แหละ มีสรุปเรียบร้อยนะครับสำหรับคนถามว่าตอนนี้เซฟจีนมีตัวอะไรบ้างก็มีตามนี้แหละครับแต่ว่าบางตัวยังไม่เข้าไอเซนยังไม่เข้านะแต่ว่าไอเซนเป็นบอสอย่างไงก็เข้าอยู่แล้วช้าเร็วนะครับมันตัวขายอยู่แล้วนะ แล้วเพื่อนๆรอใครกันบ้างครับซาราคิเคมบาจิอ้าวซุยฟงหรือเปล่าหรือว่าพี่งินหรือเปล่าหรือว่าจะเปิด อิซึกายะมาตอนไหนใช่ไหมดูตรงนี้ได้เลยครับ อิซึกายะมาตอนไหนเนี่ยครับหลังอิจิโกะเนี่ยนะครับอีก10วัน เก็บเพชรรอเนี่ยมี40อัน47แล้วอีก10วันก็น่าจะประมาณ150มีก็คงเปิดได้เลยครับเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดู อ่ะใครเพื่อนๆรอตัวไหนก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันหน่อยเร็วอิซึกายะหรือเปล่าอีก10วันนะครับหรือว่ารอเก็บผมดองผมรักเดียวใจเดียวไอเซนเลยครับพี่หมีครับผมดองแม่งพันตัวเลยหรือว่าซาราคิเคมปจิมีไหมมีแน่นอนเซฟจีนมีตัวทดลองเรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ต้องเข้าไม่ช้าก็เร็วนะครับผมชอบซาราคิเคมปจิมันบ้ามันเถื่อนดีครับมันแมนดีครับพี่โอ้โหอะไรแบบเนี้ยนะ หรือว่าจะเป็นซุยฟงหรือเปล่านะครับสวยผิวอะไรก็ว่าไปหรือว่าเป็นงินหรือเปล่าก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยเร็วแล้วเจอกันนะครับ